ความจริงมันอร่อยนะกับข้าวอย่างเดียวเนี่ย ถ้าหลายอย่างแล้วมันหลายใจ ขาดไม่ได้คือต้องมีน้ำพริกวางหน่อยหนึ่ง ตำใส่ตู้เย็นไว้เลย เยอะๆนะ ขอเติมข้าวหน่อยได้ไหม น้ำมันแฉะเกิน มันแฉะเกินไป แฉะไม่อร่อย แฉะเกินแล้วไม่อร่อย ใส่ให้มันแห้งๆให้มันแห้งๆหน่อย ให้มันแห้งๆหน่อย แห้งๆหน่อย ก็ทำอะไรนะ ดูไฮไลท์แล้วกัน สวัสดีนะคะ นี่ใส่สีเหลือง เหลืองเขียว เข้ากับวันจันทร์ เหลืองหมดเลยค่ะ ไปไหนกันหมดคะ เมื่อก่อนยังอยู่ เราไปกดซ่อนไว้ แก้แล้วไม่รู้ได้ผลไหม กดซ่อนไป ก็ ลบมันหมดเลย เป็นศูนย์อะ ตั้งค่าเป็นศูนย์หมดเลยอะ <laughs> ต้องมาเริ่มหา FC ใหม่ อย่าลืมรักษา ความเป็นส่วนตัว ใส่น้ำเยอะไป ผัดมันต้องแห้งๆพอน้ำเยอะก็เลยรสชาติมันก็เลยไม่เข้มข้น คราวหลังต้องปรับปรุง ชัดมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ถ้าไม่ย้อนแสงจะชัดมาก วันนี้ฝีมือตกผัดน่าอร่อยใส่น้ำเยอะ เหรอ ใส่น้ำเยอะมันก็เลยไม่เข้มข้น ผัดมันต้องแห้งๆ ฝีมือตก เดี๋ยวต้องแก้ตัวใหม่ ทานข้าวก่อนนะคะ รู้สึกไม่อร่อยเนาะ ผัดไม่อร่อยวันนี้ ก็เลย วันนี้วันจันทร์นะคะ
พี่เอารักมาฝาก